ค่ะวันนี้พามาเก็บผักเด้อวันนี้ค่ะมานี่ ยายเพียรพามาเก็บผักค่ะเดี๋ยว เนี่ย ยายเพียรพามาเก็บผักค่ะสวยๆจ้าค่ะ สวยๆงามๆเลยค่ะ อ่อนๆจ้ะเนี่ย อ่อนมากเลยค่ะ ผักอ่อนๆเลยค่ะเพื่อน ดูจ้ะเนี่ย สวยๆงามๆเลย ดูฝั่งนู้นค่ะเยอะมากเลยค่ะฝั่งนู้นเยอะค่ะ เยอะมากเลยมีแต่ผักค่ะเพื่อน ผักอ่อนๆเนาะค่ะกินกับลาบเนาะจ้าใครกินเป็นนะจ้านี่ งามคักค่ะเพื่อนอ่อนๆค่ะ อ่อนๆสวยๆงามๆเลยจ้า ผักสวยๆงามๆเลยเนี่ย โอ้ยงามคัก ดูค่ะเพื่อน สวยงามมากเลย เนี่ย ดู สวยๆงามๆเลยผัก งามมากเลย ฝั่งนี้ก็สวย ค่ะ สวยมากเลย เกิดอยู่ตามหญ้าเนาะค่ะกันเทนาเนาะค่ะเนาะ สวยๆงามๆจ้าเพื่อนๆ วิธีเก็บเนาะค่ะเนาะ ฝั่งโน้นก็จะเป็นน้องวัวค่ะติ้ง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 อยู่ฝั่งโน้นน้องวัว ฝั่งโน้นก็น้องวัวเหมือนกัน ผักสวยๆเลยค่ะ มาฝั่งนี้ยังงามจ้ะเพื่อนนี่ค่ะ สวยงามมากเลยมาฝั่งนี้ สวยมากเลยค่ะ ขอบคุณทุกการรับชมมากนะคะ เพื่อนๆมื้อนี้ยายเพียรพามาเก็บผักนะคะเนาะ กินกับน้ำพริกอร่อยเด้อ แซ่บๆเลยวันนี้ค่ะฝั่งโน้นก็เพื่อนเก็บเยอะค่ะฝั่งโน้นค่ะ เพื่อนเก็บเยอะเลยฝั่งโน้น บรรยากาศยามแลงเนาะจ้าเก็บผักเก็บหญ้า เลี้ยงวัวเลี้ยงควายไปเนาะค่ะเนาะตามภาษา คนบ้านๆเนาะค่ะเนาะ เก็บผักเก็บผักไว้กินค่ะสวยๆงามๆเลยจ้าดูค่ะผักยายเพียรสวยมาก งามมากเลยค่ะเพื่อนดู งามคักจ้ะ กูได้กินไปเป็นบ่ค่ะนี่กูได้กินเป็นบ่จ้า กินกับน้ำพริกอร่อยนะคะเนาะใบบัวบกค่ะ ใบบัวบกสวยๆค่ะเพื่อนดู นี่สวยงามมากเลย ยายเพียรก็จะเก็บไปอย่างนี้แหละค่ะเก็บไปตลอดแนวเลยค่ะฝั่งโน้นดูค่ะ เพื่อนเยอะๆเลยค่ะเก็บเต็มทุ่งเลยค่ะเพื่อนๆมาเก็บผักจ้า จ้าขอบคุณทุกการรับชมมากนะคะ เก็บภาพบรรยากาศมาฝากค่ะ เก็บผักจ้า สวยๆงามๆ